สวัสดีครับเจมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับชุดใหม่นะครับ แล้วก็ไอเทมใหม่อีก 1 2 3 อย่างนะครับ3อย่างด้วยกัน ก็คือมีไอเทมใหม่ทั้งหมด 4 อย่างนั่นแหละนะครับ ในกิจกรรมที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 15 นะครับวันที่ 15 จะมีกิจกรรม 2 อันขึ้นด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นตู้สุ่ม8ทีนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะ เราไปดูกิจกรรมเติมเงินก่อนเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ กิจกรรมเติมเงินนะครับเหมือนเดิมขึ้นตอนเที่ยงคืนครับน้องอยากรู้ว่ากิจกรรมขึ้นหรือยังเข้ามาดูตรงนี้นะครับ กดดูตรงสิทธิ์เติมเงิน ถ้ามันขึ้นแล้วนะมาแล้วแสดงว่ากิจกรรมเติมเงินเนี่ยมาแล้วนะครับ ให้น้องสามารถเติมเงินเข้าไปได้เพื่อรับไอเทม แต่ว่าถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นนะครับ มันอาจจะติดบั๊กหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่าเพิ่งเติมนะครับรอให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยเติม ถ้าน้องเติมไปถามว่ามันได้ของไหมมันได้ แต่ว่ามันอาจจะต้องรอนานรอฝ่ายบริการลูกค้าเขาแก้ไข หรือว่าน้องอาจจะต้องติดต่อมาที่ฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ถ้าอยากให้แก้ไขแบบ ปึ๊บป๊าดทันใจอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ปกติไม่บั๊กของน้องนะแต่ว่าถ้าเกิดมันบั๊กขึ้นมามันยังไม่ขึ้นเนี่ยก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอให้เขาแก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแต่ค่อยเติมก็ได้นะครับ เราอาจจะแบบว่าไม่กี่นาทีนะดีกว่าต้องรอแบบหลายชั่วโมงนะเช็คก่อนเติมนะครับ เช็คก่อนเติม โดยที่วันที่ กิจกรรมมาก็คือ 15 ถึง 17 นะครับ มาตอนเที่ยงคืนแล้วก็จบตอน 5 ทุ่ม 59 เหมือนเดิม ของที่มาในกิจกรรมนี้จะมี 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือเติมเงิน 1 เพชรนะครับ รับบัตรสร้างห้องไป ง่ายๆ ก็เอาไปเลยบัตรสร้างห้องเติม 1 เพชรนะครับ กับอีกอันนึงนะครับ เติมเงิน199 เพชร อันนี้จะได้เป็น ไม้นวดแป้ง เป็นไม้นวดแป้งนะ import มาจากอินเดีย ไม้นวดแป้งสีเขียวตัวนี้นี่ Emerald Brusher เป็นหนึ่งเดียวกับโลกนะครับ คือโดนฟาดไปนี่คือกลายเป็นปุ๋ยนะครับ กลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะกลับกลายเป็นหนึ่งเดียวกับโลกนะสำหรับอันนี้ คำอธิบายเขาล้ำลึกลึกซึ้งนะครับ ต้องคิดต่อยอดอีกหนึ่งที ก็จะเป็นไม้เบสบอล ที่เป็นทรงไม้นวดแป้งสีเขียวนะครับ ใครอยากจะเป็นเชฟนะครับ ก็เอาไป199เพชรเองอย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมาก ถ้าน้องต้องเติมกิจกรรมอื่นเยอะก็เติมเอาของฟรีไปเฉยๆนะครับ นี่199เพชร ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับจะเป็นตู้สุ่ม8ทีนะครับ ซึ่งในตู้สุ่ม8ทีเนี่ยก็จะมีของ ทั้งหมด 8 อย่าง แต่ว่าจะมีของใหม่ 3 อย่างนะครับ ขอเปิดแป๊บหนึ่ง ชุบ โอเค อันแรกนะครับ อันแรกจะเป็น skyboard นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ skyboard แบบว่าแอบแบบ ไม่ค่อยอยากใช้อันอื่นติดใจอันนี้ติดใจน้องแมว นะครับ ซึ่ง skyboard ของตัวกิจกรรมอันนั้นก็จะเป็น skyboard แบบธรรมดาธรรมดานะครับ ตัวนี้ มีแค่การเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนโมเดลมีแค่การเปลี่ยนสีกับเปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะแต่ว่าเป็นโมเดลเดิมโมเดลธรรมดานะ ถามว่าใช้ไหมไม่ใช้เพราะจะเอาอันนี้ ช่วงนี้ใช้แมวน่ารักนะ อันที่2จะเป็น skin รถตุ๊กๆนะครับรถตุ๊กๆอันนี้เท่หน่อย ปกติรถตุ๊กๆก็จะไม่ค่อยเจอแบบเท่ๆเท่าไหร่ใช่ไหม นี่อันนี้จะมาเป็นสีที่ โทนแบบโทนเย็นๆนะ สีดำฟ้าดำน้ำเงินนะครับ อันนี้ ก็มีเอฟเฟกต์เป็น เหมือนเป็นแบบลมสีน้ำเงินอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็อยู่ใน ตู้สุ่ม8ทีมเหมือนกันนะครับ ส่วนอันที่3นะครับที่เป็นของใหม่ที่3ก็คือจะเป็นตัวชุดนั่นเองนะชุดนี้บอกว่าสวยงามนะครับชุดนี้ น่าจะถูกใจสาวๆนะหรือหนุ่มๆที่สาวๆใส่ชุดนี้มาเป็นแนวแบบคอสเพลย์แนวแบบโกธิกนะครับ นี่ เป็นโชว์เป็นหนึ่งดอกคาเปล่า ชุด Gothic Teddy หมุนให้ดู สวยหลายส่วนเลยนะครับสำหรับชุดนี้ หมุนที่ดูแบบใกล้ๆแต่ตาไม่เกี่ยวนะ ตามันอยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับใครอยากได้ตานี้ก็ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงไปซะ ชึบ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 นะ โอเคชุดตัวนี้แยกให้ดูทีละชิ้นกันบ้างนะเริ่มจากอะไรก่อนดี ผ้าปิดตากันได้ ชึบ ชึบ วันนี้น่ารัก เอาหัวนี้แล้วกันโอเค แล้วก็ เปลี่ยนนี่ นะ ผ้าแรกเป็นผ้าปิดตานะครับผ้าปิดตาตัวนี้ก็เป็นผ้าปิดตาสีม่วงนะครับมีลายน้องหมีอยู่นะเป็นการปิดตาซ้าย ความจริงเราอาจจะได้เห็นพวกผ้าปิดตาตามแบบอนิเมะเยอะแยะมากมายนะ สาวเบียวชอบใส่ผ้าปิดตาไม่รู้ทำไม นี่ เอาไปนะครับ ผ้าที่2ตัวนี้จะเป็นเสื้อนะครับเสื้อก็ ขึ้นมาสิจะอธิบาย ข้างในเป็นเสื้อคอเต่าแขนกุดนะครับมีลายแบบว่า มีข่วน ลายหมีข่วนอยู่แล้วก็ใส่เสื้อกล้ามหนังทับอีกหนึ่งชั้นส่วนด้านนอกเนี่ยเป็นแจ็คเก็ตหนัง เต้นจังอะแล้วว่าจะโชว์ชุด ข้างหลังนี่ตัวนี้จะเป็นลายหมีโหดนะครับ ถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยชุดนี้ก็จะเป็นชุดคู่กับชุดผู้ชายอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูก็ได้ นะเป็นอันนั้นก็เป็นพ่อหนุ่มหมีน้อย นะนี่เป็นผู้สาวหมีน้อย ส่วนรองเท้าแบบเฉยๆรองเท้าตัวนี้ รองเท้าสีดำม่วงขาว แต่เสื้อสวยอยู่ ต่อมาครับต่อมา ซื้อเปลี่ยนเสื้อกัน รองเท้าด้วย ปึ้ม เอาผ้าปิดตาออกด้วย นี่ แล้วต่อมาเป็นทรงผมนะครับทรงผมอันนี้เป็นทรงผมสีขาวแล้วก็มีเครื่องประดับเป็นที่คาดผมนะมีน้องหมีโบน้องหมีติดอยู่แล้วก็กุหลาบสีม่วงนี่ ที่ผมด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีการถักเปีย ตรงนี้ น่ารักผมอันนี้สวย พัดต่อมาเป็นพัดกระโปรงกระโปรงก็น่ารักนะครับกระโปรงหมีน้อย นี่เป็นกระโปรงสีดำนะครับแบบใส่สุ่มฟูฟ่องไว้ข้างใน มีลายสีม่วง มีถุงเท้า ถุงน่อง ปลอกขานะปลอกขาน้องหมีแล้วก็มีน้องหมีติดอยู่นะเป็นตุ๊กตาน้องหมีไส้ไหลด้วยดูโหดร้ายทารุณ ครับ กระโปรงสวยกระโปรงสวยชุดนี้พี่ชอบกระโปรงชอบเสื้อชอบหัว ผ้าปิดตาก็นานๆจะมีที โอเคโย เราสามารถไปใส่ได้ชุดอื่นนะครับหาชุดม่วงๆก่อน ม่วงๆมีไหม ก็จริงมีชุดม่วงชุดหนึ่ง สีอะไรวะ สีม่วงสีนี้อ่ะ purple plus นี่อะไรอย่างงี้น่ารัก แต่ว่าไปเปลี่ยนชุดอื่นได้ถ้าไม่ชอบรองเท้านี้นี่ ครับน่ารักจะตาย นี่ ชึบ ชึบชึบ หมดตู้เท่าไหร่ต้องมีคนถามนะครับเริ่มต้น9เพชรเหมือนเดิม9เพชร29เพชร49เพชร69เพชร99 179 279 379หมดตู้เท่าไหร่1,092เพชรถูกมาก นะครับ1,092เพชรเท่านั้น ใครที่อยากได้ชุดนี้นะครับในราคาแบบโอ้ต่อให้ดวงซวยขนาดไหนก็1,092เพชรก็ไปสุ่มได้นะครับตั้งแต่วันที่15จนถึง21มาตอนเที่ยงคืนจบ 5 ทุ่ม 59เหมือนเดิมแล้วก็หวังว่าน้องจะดวงดีกันทุกคนนะครับไม่ต้องสุ่มถึง1,092เพชรเอาสัก9เพชร29เพชรก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องมา ด่าพี่สักทีนะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย